ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันได้นะครับคุณผู้ชม ผมเล่นไฟล์ Day สิบสาม ผมรอเวลาที่จะเล่นมาสี่ปีสุดท้ายมันก็ปิดคนเล่นน้อยมากแทบจะไม่มีคนเล่นเลยผมเคยเล่นอยู่นะไฟล์ Day สิบสามอะ แต่ไม่ใช่ของผมนะผมแบบยืมของเพื่อนมาเล่นนะแค่ลองเล่นเฉยๆแต่ว่าแบบ ก็ไม่ได้แบบถูกใจนะเท่าแบบ Dead by ตัวอะไรวะด็อกเตอร์เหรอ ก็ใครติดตามช่องผมก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกม Dead by Daylight Mobile ว่า จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมาให้เราได้ชมได้ดูกันอีกนอกจากบั๊กใหม่นะครับผมนะ น่าจะเป็น The Twister ก็ตั้งแต่ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกเนี่ยจะเห็นว่า Dead by Daylight Mobile มันพัฒนา Evo มาเยอะมาก คือแต่ก่อนภาพนี่แบบ น้อยคนมากที่จะทันแต่ก่อนนะคุณผู้ชมผมมีคลิปที่ผมอัดไว้เมื่อก่อนด้วยนะ Dead by Daylight Mobile อ่ะภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง บั๊กเยอะแค่ไหนภาพสวยยังไงมีชุดนู่นชุดนี่ไหมคุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดูใน playlist Dead by Daylight Mobile ของผมได้นะ ผมอัดไว้ตั้งแต่แรกเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเด้งได้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ วนออกไปเลยว่ะ <laughs> อะไร วนไปไหนอะฮัลโหล ไม่เล่นกับผมหรอยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้ เดินหนีผมไปซะแล้ว อะไรวะ เดินจากไป ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ผมก็ยังงงอยู่อ้าวอ้าวเดินกลับมาอีกแล้ว ไอ้นี่คงงงอ่ะยังอยู่ห้องเดิมเหรอวะเนี่ย มันลงไปข้างล่างแล้วใช่ปะ อ๋อยังไม่ลงยังไม่ลง สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ เออโอเคปั่นกันต่อไปแล้วก็รอพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมนะ ดูว่าเวอร์ชั่นสุดท้ายของเซิร์ฟ ผู้พัฒนาเนี่ย global เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็พัฒนามาตอนนี้ก็ดีพอสมควรแล้วแต่ว่า เดี๋ยวคงต้องรอ NetEase มาอีกทีนึงนะครับแต่ว่าผมคาดว่านะผมเดานะเน้นย้ำว่าคาดเดานะครับว่าถ้า NetEase มาเนี่ย คนส่วนมากน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะย้ายไป NetEase หมดเลย เซิร์ฟนี้ก็คงเป็นแค่ตำนานเหลือไว้เฉพาะส่วนหนึ่งส่วนคนที่เล่นมาตั้งแต่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรส่วนส่วนนั้นน่ะไอ้ส่วนน้อยนั่นน่ะส่วนหนึ่งก็คือคนที่เขาเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เปิดแบบผมเนี่ย ก็อาจจะเล่นทั้งสองเซิร์ฟแล้วครับผมนะ ว่าแบบแวะว่างก็กลับมาเล่นเอ่อเซิร์ฟนี้ครับผมนะว่าคงไม่ปิดหรอกคงจะอัปเดตนู่นนี่นั่นมาทดสอบในนี้แล้วก็ส่งต่อให้ NetEase เขาไปทำต่อเนาะน่าจะเป็นแบบนั้นแหละผมว่านะ เออถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าถ้า NetEase มาคุณผู้ชมจะยังอยู่เซิร์ฟนี้อยู่ไหมเนี่ยถามคุณผู้ชมให้รู้ๆกันเลยแล้วกัน ถ้า NetEase มาคุณผู้ชมจะอยู่เซิร์ฟนี้ไหม หรือว่าอยู่ทั้งสองเซิร์ฟหรือว่าอยู่เซิร์ฟ NetEase อย่างเดียวหรือว่ายังไงจะทิ้งรหัสนี้ไปเลยไหมหรือว่าแบบเออเสียดายรหัสนี้อุตส่าห์เล่นมันต้องนานหรือว่าเติมมาเยอะก็เลยอยู่อยู่เซิร์ฟนี้ด้วยแล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟ NetEase บ้างยังไง คุณผู้ชมมาแชร์กับผมหน่อยคำตอบของผมคืออยู่ไปแล้วก็คืออาจจะแวะกลับมาเล่นเซิร์ฟนี้บ้างนะครับ ผมเล่นได้ทั้งสองเซิร์ฟแหละมันก็ Dead by เหมือนกันนั่นแหละ แต่อาจจะแวะเป็น NetEase เยอะหน่อยปั่นให้มันแบบเท่าๆกันเนี่ยตัวละครผมก็เยอะพอสมควรนะครับในเซิร์ฟนี้ เพราะเซิร์ฟนี้ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนในคอมก็คือแบบเป็น beta คุณผู้ชม เค โอ เค โอ ทั้งสองว่ะ คนหายสาบสูญมานะครับ เฮ้ย สวัสดีน้องโชคครับผมกลับมาแล้ว มานานแล้วยังครับ มานานแล้วครับน้องโอยามะสองเจ็ดสองเจ็ดครับผม ถ้าพี่ไม่อยู่ในเดดบายพี่กลัวไหมครับ อาจจะไม่มีสาระ เออ ออกแนวกลัวไหมจริงๆเรามีคนเยอะกว่าครับจำนวนคนเยอะกว่ามาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับคุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหม คือเรามีทั้งสี่คนอ่ะฆาตกรมันถือมีดอันเดียวเนี่ยยกโต๊ะฟาดแม่งเลยฆาตกรอ่ะเก้าอี้ฟาดก่อนนะผมอ่ะมาดิวะ ถ้าเรากลัวเราก็ดักทางเอา ดักทางแบบ stealth อ่ะคุณผู้ชมดักทำกับดักหลายทางคนนึงแอบตรงนี้ตรงนี้เราก็ล็อกตัวฆาตกรเลย เคยดู Attack on Titan ไหมตัวใหญ่เท่าไหนก็แพ้จำนวนอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหม มีจำนวนเยอะก็ปาดไปอ่ะครับผมปาดหน้าเค้กปาดคอปาดไปหมดอ่ะครับคุณผู้ชมนะเราสู้ได้แล้วเรามีของคุณผู้ชม เนี่ยต่อให้อยู่ในเกมอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เก้าอี้เราก็ได้คุณผู้ชมเรามีเรามีกันกี่คนเรามีกันสองสามคน ถึงมันมีมีดเนี่ยว้า นี่ไงกูโมเดโมเนี่ยถึงมันมีมีดเนี่ยเราเอาเก้าอี้ดักฟาดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งสวนต่อ สวนต่ออีกคนหนึ่งปับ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 เอามีดหล่นเราก็แย่งมีดจากมือมันนะฟาดหลายๆคนมันก็ต้องมีมือบ้างคุณผู้ชม ต้องรวบด้วยช่วยกันนะถ้าเดี่ยวๆก็น่าจะไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมนะเพราะมันมีมีดเรายังไม่ค่อยมีอาวุธเท่าไหร่ถ้าจะเดี่ยวๆเราก็ต้องแบบคิดดีๆครับผมนะว่าเราจะสามารถสู้ได้ไหมถ้าเราทำแบบนี้ คงต้องสเตลอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุกดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูล้มนะ ชิบหายเข้าผิดล็อก
Two thousand years later.
ไม่ตามปะตามอยู่ปะ อุ้ยมีของดีด้วยนะ แบบนี้ช่วยยากครับผมนะ เอ้ย กูโดนจนได้ ปาเป็นจรวดเลยปะโท ฆาตกรเปิดประตูเหรอคุณผู้ชม ผมไม่รู้เลย ว่าจะเปิดฝั่งนู้นแต่ว่า ไม่คิดว่าจะเจอมันจะๆขนาดนี้ เจอเด็บบอดเหรอครับ บอดเหรอครับ บอดนะฮะ นี่น่าไม่ใช่บอดน่าจะไม่เฝ้านะฮะ ผมไม่ใช้โต๊ะมันหนัก ผมใช้รองเท้าฟึงหมินแล้วครับ ฟาดหน้ารองเท้าก็มานะฮะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ นอกจากรองเท้า ทั้งสิบครับ ทั้งสอง ทั้งสิบอะไรเล่า ไปเน็ตอีทดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เติม อ๋อ เล่นเน็ตอีทครับ ความจำเครื่องไม่พอ ไม่ น้องโซตารุ ต้องบอกก่อนว่าเน็ตอีทเนี่ย ไอตอนที่เราเปิดทดสอบนั้นไม่ใช่ความจำจริงๆของมันนะ อันนั้นความจำของมันไม่ใช่ของจริงนะครับ ความจำของมันน่าจะพอกับเซิร์ฟนี้แหละ อาจจะเยอะกว่าด้วย อันนั้นมันคือเปิดทดสอบมาเลยแค่สามกิกครับผมนะ อันนี้บอกเผื่อไว้เป็นความรู้นะครับ อันนั้นมันเปิดทดสอบมันไม่ค่อยมีอะไรข้อมูลอ่ะ มันก็มีนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชม มันก็เลยแบบประมาณ สองสามกิก แต่ว่าถ้าข้อมูลจริงๆนะจะมาประมาณนี้ถ้ามาเป็นตัวเต็มอะประมาณเอ่อเวอร์ชันที่เราเล่นกันอยู่นะครับ